จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับเมื่อความปรากฏต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลว่าผู้สมัครที่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครของ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตรงนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับเมื่อเราตรวจสอบพบ ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นข้อ114วงเล็บ1ข้อ114เนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าเมื่อความปรากฏต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่าผู้สมัครที่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ใดไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ1ให้รายงานผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพร้อมหลักฐานและเอกสารรวมทั้งความเห็นเบื้องต้นโดยเร็ว วงเล็บ2ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อวินิจฉัยโดยเร็วนะครับเพราะนั้นตรงนี้เมื่อเราตรวจสอบพบว่า ผู้ที่สมัครเนี่ย ตรงนี้นะครับไม่มีสิทธิสมัครนะโดยในเบื้องต้นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.ได้ตรวจสอบพบนะครับก็ให้รายงานไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและก็อย่าลืมจะต้องมีหลักฐานมีเอกสารความเห็นเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานแล้วเสนอความเห็นไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยโดยเร็วนะครับ